ดีครับ
เริ่มเรื่องเลยนะ
ครับ
แม่เป็นบุตรคนที่สี่ มีพี่น้องทั้งหมด9 คน มีบุตรชายหญิง7 คน แม่เป็นผู้จิตใจซื่อสัตย์สุจริต เป็นคนตรงไปตรงมา รักความสงบ ไม่ชอบงานสังคมที่มีพิธีการ เป็นที่รักใคร่ของญาติมิตรและบุคคลทั่วไป เป็นศรีภรรยาและแม่ที่ดี สนับสนุนและเป็นกำลังใจสามีในการประกอบธุรกิจให้เจริญก้าวหน้า ได้รับหน้าที่ดูแลธุรกิจการเงินธุรกิจครอบครัวอย่างเคร่งครัดและมีประสิทธิภาพ และก็ยังอบรมบ่มนิสัยเลี้ยงดูลูกจนเติบใหญ่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม มีระเบียบวินัยตรงต่อเวลา ตลอดชีวิตแม่ทำแต่ความดีมีความเมตตากรุณา ต่อผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาส โดยเฉพาะกับบริวารที่ใกล้ชิด ปกติแม่จะมีอารมณ์ดีเสมอ ยกเว้นเวลาที่ต้องเร่งรีบหรือต้องทำอาหารในครัวที่ร้อน ก็มักจะอารมณ์ร้อนแต่ก็หายเร็ว ลูกๆทุกคนรู้นิสัยของแม่ดี แม่เป็นผู้มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ แต่ต่อมา มีอาการผิดปกติทางระบบขับถ่ายแพทย์ตรวจพบว่าเป็นโรคมะเร็ง ลำไส้ และในสุดก็ เสียชีวิต เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2542 ด้วยโรคมะเร็งลำไส้ คนส่งเรื่องมาก็เขียนต่อเขาบอก แต่เดิมลูกมีศรัทธาในพุทธศาสนาน้อยและมักจะคิดว่าตายแล้วสูญ ความตายน่าจะเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์
ครับ
แต่การที่มีศรัทธาน้อยก็ไม่ได้ทำให้ลูกคิดทำชั่ว เพราะลูกยังระลึกถึงคำสอนที่ว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
พ.ศ. 2545 ลูกได้มีโอกาส มารู้จักวัดพระธรรมกาย ได้มารู้จักหมู่คณะ และก็ได้กลับมาร่วมสร้างบารมีกับหมู่คณะอีก ทีนี้ท่านก็พูดถึงเรื่องบุญเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
ครับ
ทำเรื่อยมาเลยก็มี ทำบุญ 3,000 วัดทำบุญวิหารคุณยาย 7M
สาธุ
ทำบุญงานกฐินพระราช 4 5 10M
สาธุ
และก็ล่าสุดงานสร้างพระถวายพระสังฆาธิการ 5M
สา ธุ
นี่มาเมื่อปี45นะเนี่ย
โอ้
เราก็จะพยายามเราก็จะทำงานช่วยเหลืองานทุกบุญเลย กราบขออนุญาตถามว่าคุณแม่มีวิบากกรรมอะไรถึงได้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ คุณแม่ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน
ครับ
บุญที่ได้ทำไปส่งถึงคุณแม่หรือไม่
ครับ
และทำให้คุณแม่เปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง แล้วก็คำถามอีกเยอะแยะเราก็ดูกันไปเรื่อยๆเลย
ครับ
คุณแม่เนี่ยนะ นี่ฝันในฝันนะจ๊ะ
ครับ
ในอดีตชาตินั้นแหละ ท่านเป็นผู้ชาย รูปหล่อทีเดียวแหละ
ครับ
เป็นทหาร ท่านเป็นทหารทีเดียว รักระเบียบวินัย รู้หลักการปกครองคน ปกครองบริวารอย่างดีทีเดียว เป็นคนเคร่งครัดระเบียบวินัยมาก แต่ก็เจ้าชู้
อ๋อ
กรรมเจ้าชู้นั่นแหละทำให้มาเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็ นิสัยทหารยังติดมาเนี่ยท่านจะเป็นคน มีระเบียบมีวินัย มีความเคร่งครัด
ครับ
จะอบรมบ่มนิสัยทั้งลูกและบริวารอะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะมีระเบียบมีวินัย
ครับ
แล้วก็ มีนิสัยปกครองคน เข้าใจบริหารคนบริหารงาน บริหารเงิน คนงานเงินนี่ท่านจะบริหารเก่งนิสัยเก่าเนี่ยมันติดข้ามชาติมา
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะรู้ว่าจะปกครองคนนี้ จะต้องทำอย่างไร จะต้องให้ ทำทาน มีปิยวาจาพูดจาดี ตอนอารมณ์ดี จะพูดจาดี ช่วยเหลือเกื้อกูลดี แล้วก็วางตัวได้ดีมาก
ครับ
พูดง่ายๆคือในสังคหวัตถุสี่ที่ท่านทำครบเลย เพราะฉะนั้นจึง ปกครองคนได้อย่างดีทีเดียว บริหารคนงานเงินดีมาก
ครับ
แต่ที่เป็นทหารนั่นแหละ มันเป็นทหารก็ต้องออกรบ
ครับ
ท่านไม่ได้เป็นนักร้อง เพราะฉะนั้นก็ต้องออกรบ
ครับ
แต่รบสมัยก่อนนี่ ก็รบกันด้วยดาบ มีคำถามถามมานะ เอ๊ะทำไม case study มีแต่รบกันด้วยหอกด้วยดาบด้วยเกาทัณฑ์ไม่เห็นยิงกันด้วย M16 หรืออะไรพวกนี้
ครับ
หรือยังไงเนี่ย ที่จริงก็เคยพูดมาแล้วนะว่า โลกหรือวัฏสงสารนี่ไม่มีอะไรใหม่มันก็วนหมุนไป
ครับ
เดี๋ยวก็ เสื่อมเดี๋ยวก็เจริญ ทางวัตถุ เดี๋ยวก็ไฮเทคเดี๋ยวก็ low tech อะไรเงี้ย
ครับ
มันก็มีมาหมดแต่ พอ low-tech ที่เขาฆ่ากันทีหมดพอหมดไปก็ลบกันด้วย low-tech
ครับ
วนเวียนกันไปอย่างเงี้ยไม่มีอะไรใหม่กันแล้วคงพอจำกันได้มั้งไหม
จำได้ครับ
นะอันนี้ลบกันด้วย low-tech ใช้ดาบ ลบกันแทงกันไปแทงที่ท้อง ฆ่าข้าศึกเขาอะไรต่ออะไรกันไปอย่างเนี้ย
ครับ
กรรมนี้แหละ จึงทำให้ท่านเป็นมะเร็ง ในลำไส้ใหญ่
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยก่อน ชาติกันก่อนนั้นอายุสั้นกว่านี้นะ
อ๋อ
ปาณาติบาต
ครับ
เป็นโรคมะเร็งโรค นอกจากมะเร็งยังเป็นโรคอย่างอื่นอีก นี่บุญก็ ทำอายุยังมาได้ถึง61 ปีเนี่ย
ครับ
นี่ก็ถือว่าอายุยืนขึ้นนะแต่เดิมอายุสั้นกว่านี้ อายุสั้นกว่านี้เนี่ย กรรมปาณาติบาต สับสนไหมจ๊ะ
ไม่ครับ
เมื่อ ใกล้ จะละโลก ลูกเขากังวลเขาบอก ตอนหมอจะให้ยาระงับประสาทเพื่อไม่ให้ปวดและทรมาน แต่ยานี้มีความเสี่ยงที่จะทำให้คุณแม่เสียชีวิต พี่น้องตัดสินใจอนุญาตให้หมอใช้ยานี้ ทำให้เกิดความรู้สึกกังวลว่าที่แม่เสียชีวิตเร็วกว่ากำหนด ลูกนี่จะมีกรรมไหม ไม่นะลูกนะเพราะว่าไม่มีเจตนา
ครับ
อีกอย่างท่านถึงกำหนดไม่ใช่เร็วกว่ากำหนด
ครับ
ท่านตายตามกำหนดของท่านแล้วหมดอายุ
อ๋อ ครับ
ให้เทวดาลงมาหมดสวรรค์มารักษาก็ไม่หาย
ครับ
มันหมดอายุแล้ว
ครับ
เหมือนเทียนมันมอด หมดเล่มแล้วนั่นแหละ
ครับ
ความสว่างมันก็ไม่มีเหลือ
ครับ
มันต้องเปลี่ยนเทียนเล่มใหม่
ครับ
มันเป็นอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นท่านละโลกเพราะหมดอายุ เอาหมดบุญของท่าน ท่านมาบุญมีมาได้แค่นั้น ตามกำหนดเวลาของท่าน ละโลกแล้วก็ ไปอยู่เป็นชาวสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา
อ๋อ ครับ
เพราะว่าท่านก็ยังทำบุญก็ ดูเหมือนเยอะนะ
ครับ
แต่ว่า มันยังไม่ถูกหลักวิชา ยังทำแบบท่าน ยังไม่ถึงท่านอังกุระเทวบุตรเลย
ครับ
แต่ว่าทำบุญ ยังไม่ถูกหลักวิชา สงเคราะห์เพื่อนมนุษย์อะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นหลัก แล้วก็ ตอนใกล้จะละโลกเนี่ยมันมีภาพ ที่ท่านหงุดหงิด โกรธมั่งอะไรมั่ง
ครับ
ท่านหงุดหงิดง่ายนะหายเร็ว
อ๋อ
สู้หงุดหงิดยากหายเร็วดีกว่าหรือไม่หงุดหงิดเลยจะดีกว่า
ครับ ครับ
ปากดีใจดี
ครับ
ดี
ดีครับ
นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เลยไปเกิดเป็นเทพธิดายักษ์
อ๋อ
แต่เป็นยักษ์ที่สวย
ครับ
สวยในระดับที่เป็นที่หมายปอง ของยักษ์ผู้มีศักย์ใหญ่
โอ้
เหมือนนางสุชาดานี่ ลูกสาวยักษ์นะ
ครับ
ที่ไปเป็นมเหสีของพระอินทร์นั่นน่ะ
ครับ
เราคงลืมไปเพราะอยู่ชั้นดาวดึงส์นาน
ครับ
เราเลยนึกว่า เทพธิดาเทพกัญญาสุชาดาคือ เทวดาบนชั้นดาวดึงส์นี้เราคงลืมไปแล้วมั้ง
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นลูกสาวยักษ์นะ
ครับ
แต่ยักษ์สวย
ครับ
สวยเป็นที่หมายปองคือไม่มีเขี้ยว
ครับ
สวย แต่ว่า เวลาโกรธเพราะยังไม่หมดกิเลส
ครับ
ก็หน้ายักษ์
อ๋อ
เขี้ยวงอกเลย
โอ้
เขี้ยวงอก เหมือนพวกเราเนี่ยแหละ ทำเป็นหน้าดี
ครับ
ต่อหน้าครูไม่ใหญ่
ครับ
แต่พอหันหลังกลับก็หน้ายักษ์
เงียบ
หน้ายักษ์
ครับ
มีเขี้ยวหลบในนิดๆนี่เป็นยักษ์สวย
ครับ ครับ
เป็นที่หมายปองของ ยักษ์ผู้มีศักย์ใหญ่ทีเดียวตอนนี้โอ้โหกำลังเป็นที่หมายปองกันทีเดียวนะ
โอ้
นี่จะบอกให้นะเนี่ยนะ
ครับ
พอไปเกิดใหม่ๆก็มีวิมานเป็นเงิน
ครับ
มีวิมานเป็นเงินทีเดียวนะ แต่พอต่อมาลูกทำบุญถูกหลักวิชา
ครับ
โอ้โหแม่นี่ปลื้มอกปลื้มใจวิมานโตใหญ่รัศมีโตใหญ่ บริวารก็เยอะสมบัติก็เยอะ
โอ้
กายยิ่งสวยหนักเข้าไปอีก
โอ้
ก็ยิ่งเป็นที่หมายปองหนักเข้าไปอีก
โอ้
วิมานเป็นทองทีเดียวตอนนี้
ครับ
แต่ว่า ท่านก็ยัง เรียกว่ายังสงวนท่าทีอยู
อ๋อ่
ตอนนี้นะยังสงวนท่าทีอยู่เพราะยิ่งสวยก็ยิ่ง
ครับ
มีคุณค่ามากโอ้
ครับ
ยักษ์ที่มีระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆตอนเป็นวิมานเงินนี่ยักษ์ระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
ระดับปุโรหิต หรือเสนาบดีหรือยังไม่ถึงเสนาบดี
ครับ
ระดับต่ำลงมาจากเสนาบดี สนใจ
ครับ
แต่พอบุญลูกส่งไปถูกหลักวิชาวิมานเป็นทองสมบัติเกิดขึ้นสวยกว่าเดิมก็อีก
โอ้
เสนาบดีชักมาเมียงเมียงมองมอง
อ้าว
แต่เสนาบดีมีเยอะเพราะนั้นเนี่ยก็เลยยังสงวนท่าทีอยู่
อ๋อ
นี่ตอนนี้นะ
ครับ
ตอนนี้ท่านไปเป็นอย่างนี้แล้วทีนี้ทำอย่างไรจะให้ท่านเลื่อนชั้นได้
ครับ
มันมีวิธีการ บอกดีหรือไม่บอกดี
บอกดีครับ
บอกดียังไง
ดีจะได้เลื่อนชั้นครับ
<laughs>
จะได้ทำถูกนะ
อันนี้เป็นโนว์ฮาวนะ
ครับ
เนี่ยอันนี้โนว์ฮาวเป็นทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ ครับ
ก็ต้องไปบอกให้คุณแม่เนี่ยนั่งสมาธิ
อ๋อ
พอใจใสๆแล้วก็นึกถึงบุญ แล้วลูกทำบุญส่งไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ทำอีกอีกอีกไปเรื่อยๆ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 แม่นั่งสมาธิ
โอ้
วิธีจะให้แม่นั่งสมาธิได้ลูกก็ต้องไปบอกเองก็ได้
ครับ
หรือให้ผู้ที่เขาสามารถบอกได้ ไปบอก
ครับ
ผู้ที่ฝันในฝันเป็นก็ไปบอก
ครับ
หรือ ลูกๆ7 คนไปบอกเองก็ได้ เอาไงดี
เอาทุกวิธีทางเลยครับ
ฮะ เอาทุกวิธีทาง
ครับ
ก็บอกไปเรียบร้อยแล้ว
โอสาธุ
อ้าว ก็เลยตอนนี้นี่ต้องนั่งก่อน
อ๋อ
นั่งให้ใจสบาย สบายอกสบายใจ ใจใสๆมันจะได้นึกถึงบุญง่ายไง
ครับ
เพราะตอนนี้อย่าเพิ่งไป อะไรให้โอกาสใครเข้าถึงตัว
ครับ
เนี่ยตอนนี้ ต้องรักนวลสงวนตัวนั่งหลับตาทำภาวนาที่วิมานทอง
ครับ ครับ
ดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
นี่ทีนี้คำถามมีอีกเยอะแยะเลยเนี่ย ตอนแม่มีชีวิตอยู่เป็นคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลบริวารอย่างดีแต่ทำไมเป็นคนหงุดหงิดโมโหและใจร้อนอ้าวบอกไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นิสัยทหารเก่าแหละ
ครับ
เป็นนักปกครองนักบริหารนักอะไรต่ออะไร พวกทหารเก่าพวกนี้ขี้หงุดหงิด ใกล้ๆพระราชแถวนี้ก็มีเนี่ย
ครับ
ทำเป็นยิ้มมันแหละ นี่แถวๆนี้มี อ่ะ แต่ว่าอดีตลืมไปแล้ว
ครับลืมไปแล้วครับ
ตอนนี้ดีมากน่ารักน่ารักทุกคนอุ้ยน่ารักเนี่ยน่ารักทุกคน
ครับ
ทีนี้ก็มาถึงหลานคนหนึ่ง
ครับ
เป็นอะไรหมอจะเจาะสมองเป็น
โอ้
หมอก็บอกเป็น อะไรนะเนื้องอกในสมอง
โอ้
หมอบางท่านก็บอกเป็นมะเร็ง
ครับ
จะผ่ากันท่าเดียว
อ๋อ
แต่ผ่าแล้วก็หมอก็ไปยืนยันว่าหายหรือไม่หาย
ครับ
แต่ผ่ามาดูก่อนเอาออกก่อน
โอ้
แล้วก็ตอนนี้ก็นั่งสมาธิ
ครับ
หลานคนนี้เนี่ย เอ่ยชื่อได้ไหมเอ่ยเนี่ย
ได้ครับ
ชื่อน้องปอ
อ๋อ
7 ขวบ
ครับ
นั่งสมาธิเห็นองค์พระเห็นคุณยาย
โอ้สาธุ
โอ้ แล้วปวดหัวมากนะปวดหัวปวดหัวมาก สงสารจังเลยหลวงพ่อก็สงสารจังเลยเนี่ย
ครับ
ทีนี้มันเป็นวิบากกรรมนะลูกนะมันเป็นวิบากกรรม เราทำมานะไม่ใช่ใครทำมาให้
ครับ
ไม่มีใครคิดอยากจะให้ลูกเป็นหรอก
ครับ
แต่ว่าทำมา คือมีอยู่ชาติหนึ่งนั่นน่ะ เป็นผู้ปกครองแคว้นแคว้นหนึ่ง
อ๋อ
แคว้นก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่หรอก
ครับ
นักปกครองเนี่ย มันก็ต้องปกครองนะ ลงโทษ คนที่กระทำผิดเพื่อรักษาความสงบของบ้านเมือง
ครับ
แต่บางทีก็ผู้ต้องสงสัย ยังอยู่ในระดับต้องสงสัยว่ากระทำความผิด ก็จะไปเค้น
อ๋อ
ให้เขารับ
ครับ
ก็จะมีวิธีเค้นแบบโบราณ
อ๋อ
คือเอาเชือกขันชนะที่หัว
อ๋อ
ขัน
ว้า
พอปวดหัวมากๆเข้าก็ จะได้รับว่าทำหรือไม่ทำ
อ๋อ
บางทีก็ถูกคน ที่ทำผิด
ครับ
บางทีก็ไม่ถูก
อ๋อ
ว่าตายก็มีไม่ตายก็มี
ครับ
เนี่ยมันเป็นวิบาก
อ๋อ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเกิดในตระกูลผู้ปกครองของบ้านเมืองไม่ยอมเป็นกษัตริย์
ครับ
ไม่ยอมเป็นผู้ปกครองเลย เพราะว่าต้องทำหน้าที่
ครับ
มันก็ไม่รู้จะทำไง เนี่ยเอาเชือกขันชนะ
อ๋อ
ขัน เป็นเครื่องมือทำเครื่องมือ
ครับ
ขันลองไปลองเล่นๆดูนะเอาเชือกแล้วขัน ม้วนอีหลีเลย อย่างนี้ไง
ครับ
ถ้าคิดถ้าขันแล้วเราคิด จะทำดีไม่ดีทำดีไม่ดีเราขัน ทำองค์พระลานทำดีไม่ดี
นี่
ฮะ ขันไปเลยนะ พอขันไปเลยแล้วเราก็ขันไปเลยเลยขัน
ครับ
หัวเราะไปด้วยขันไปด้วย นะ
ครับ
กรรมนี้แหละ มันตามมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องนั่งสมาธิต่อนะลูกนะนั่งไปเรื่อยๆเถอะ
ครับ
นั่งไป บุญก็ทำไป
ครับ
แล้วก็ พอก่อนจะเลิกนั่งก็นึกอุทิศบุญกุศลไปให้คู่กรรมเขานะ
อ๋อ
คู่กรรมไปอยู่ภพภูมิไหนก็นึกไปเรื่อย
ครับ
ๆจะได้เป็นอโหสิกรรมกันไปทำบ่อยๆนะลูกนะ
ครับ
ต้องอย่างนี้แหละ
ครับ
มันจะหมดเวลาเอาคำถามสุดท้ายกันแล้วกัน
ครับ
ทำไมผมถึงมาถึงหมู่คณะช้าในวัย40 ปี
อ๋อ
เป็นวิบากกรรมเก่าของผมหรือยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้ ที่จริงเนี่ย ทั้งครอบครัวของผู้ที่ส่งเรื่องมาเนี่ย
ครับ
ก็ได้เจอกับหมู่คณะของเรานะ
อ๋อ
แต่เจอช้า
ครับ
เพราะชาติก่อนๆนั้นมัวแต่ทำมาหากิน
อ๋อ
อยากรวย
ครับ
จะรีบรวยๆเนี่ยอยากรวยเยอะๆก็ มัวทำมาหากินก็เลยไม่ให้โอกาสตัวเอง ไปศึกษาความรู้เกี่ยวกับเรื่องความจริงของชีวิต
ครับ
ก็เลยไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่
ครับ
พอมาวัยขนาดนี้ ก็มีกัลยาณมิตรของหมู่คณะนี่แหละ ก็ไปแนะนำเขา
ครับ
เข้าใจเรื่องความจริงของชีวิตก็ทุ่มเทเลย
ครับ
เหมือนชาตินี้เลย
อ๋อ
ในชาตินี้ เพราะฉะนั้นชาตินี้ก็มาเจอช้า
ครับ
เพราะว่าชาตินั้นก็เจอช้ามัวไปทำมาหากินอย่างเดียว
ครับ
ลืมศึกษาเรื่องความจริงของชีวิต ชาตินี้มาถึงแล้วก็รีบศึกษานะลูกนะ
ครับ
รีบสั่งสมบุญกันซะ
ครับ
แล้วถ้าเกิดในครอบครัวพี่น้องก็ ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องบุญเขายังอินทรีย์อ่อนนะลูกนะเขายังอินทรีย์อ่อน
ครับ
ก็อย่าไปถือวิสาอะไรไม่ใช่เป็นวิบากกรรมหรอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่ๆน้องๆอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ก็เป็นหน้าที่ของลูกนี่แหละที่ส่งเรื่องมา
ครับ
จะต้องทำหน้าที่เป็นผู้ให้แสงสว่าง ที่เราเกิดในตระกูลนี้ก็เพราะว่าเราจะต้องมาเป็นผู้ให้แสงสว่าง
อ๋อ
ตระกูลนี้
ครับ
ให้ตระกูลนี้รุ่งเรืองด้วยแสงสว่างแห่งธรรม และพ่อแม่ลูกเนี่ยภรรยาและบุตร สั่งสมบุญกันมาอย่างดีเลยกับหมู่คณะของเรา
ครับ
เพราะฉะนั้นทำบุญและอธิษฐานนะลูกนะว่าให้เจอหมู่คณะตั้งแต่ ยังเยาว์วัย
ครับ
เกิดมาระลึกชาติได้เลยนะจ๊ะ